สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน OFFICIAL พี่น้องครับฝนตกตั้งแต่มื้อ เด็กๆนะครับว่าท่านกำลังหยุดเลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นะครับโอ้ฝนตกฝนตก ดูดีคุณหมอนะครับพี่สอก็ยังไม่กลับนะครับ กลับพรุ่งนี้เนาะ
ครับพรุ่งนี้เช้า
วันนี้พักผ่อนก่อนอุ้ยหน้าสดมาก
อย่าไปใส่ คนละหนา คนละเบาะ
น้องพลอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะอุ้ยเก่งเก่ง
น้องเพชรพลอยหมด
พี่น้อง ผ่านพ้นไปแล้วเสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อย กับงานขึ้นบ้านใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ โทรศัพท์ใครมาน่ะ สวัสดีเจ๊ขาว
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงมั่งคุณอ่ะ
บ่เป็นจังไดค่ะ
มีหยังมาขีดดินมันบ่
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยว เขาปิดประตู
ขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับผม โอ้
เบิ่งแบบนี้ต้องเก็บก็ต้องเก็บ
คือ
มีสอง
แค่ออกมา
ใส่อันหนึ่ง
บึ้ง
มีสองซื้อมาสองอัน
พี่น้องขอบคุณแม่ครัวนะครับเมื่อกี้
สองอัน
มาทำความสะอาดไว้นะครับ
เป็นอยู่ไส มันมีสองอันได้ไหม
นี่สองอัน แม่ทั้งหนาคุณบอก
ซื้อมาสองอัน
โอ้พี่น้อง สดชื่นมากครับเช้านี้นะครับ กับบรรยากาศ ผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับ โอ้เขียวขจี บัวสิเป็นอัน เมื่อคืนเมื่อวานก็เมาพี่น้องเมา ก็ถือว่าฉลองเนาะก็ต้องกินนะครับ นานๆทีนะครับ ปกติพ่อกานต์ชัยก็ไม่ค่อยดื่มอยู่แล้ว เมื่อวานก็ฉลองความสำเร็จ ฉลองความดีใจนะครับ ขอบคุณพี่แมนมณีวันขอบคุณทีมงานเด่นชัย นะครับ ขอบคุณมากมาย วันนี้เราก็เก็บของ ก็จะเดินทางกลับบ้านแพงประมาณวันที่ 8 ที่ 9 นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวออดิชั่นวันที่ 10 นะครับผม ไปแคนไปเลยแคนไปแคนแคนไปไป ไปเร็ว เฮ้ยไปชิวชิวไปเร็ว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 เออไปไปไป ไปไหม อาหารการกินเหลือเฟือครับเมื่อวาน ขอบคุณผู้ที่ร่วมทำบุญมาเด้อพี่น้องครับ ขอให้เฮงๆรวยๆ มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ครับมื้อเช้า สดๆร้อนๆผมว่าสิบ่เว้าครับ คล้ายๆว่าหลับๆอุ้ยขนลุก คล้ายๆว่าหลับๆตื่นๆครับ มีคนมาบอก ประมาณฮู้อยู่ว่าเป็น เจ้าที่หรือหยังนี่ล่ะมาบอก614เพิ่นว่าเอ้า อิหยังน้อวะเอ้า ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อมีโชค614ของเหลือหลายเด้อบิว ข้าวปงข้าวปุ้นเอาไปแบ่ง พี่น้องกิน ขอบคุณ
ฮัลโหล หยัง
หิวหวานบ่ หิวข้าวนะ หิวหวานหิว
แม่ว่าให้มาพร้อมนะแต๋ว
เออ
ต้องนัดกันว่าสิมาเหมียนของ
เออ แคนอย่าเข้าไปนะ อย่าเข้า
แม่แต๋วเฮ็ดกับข้าวให้ตาซะก่อน เออ
วันนี้เราจะกินลาบปลานะครับ วันนี้เราจะกินลาบปลาเคลิง มีอยู่ดอกเนาะปลาเนาะ
มีอยู่
ปลาแซตู่แล้วเนาะ เออ ตัวใหญ่ๆนะครับ น้ำเย็นน้ำเขียวน้ำแดงแบ่งกันไปกินเด้อกล่อง กิน ป๊าดพี่น้องครับ
เอาหมูสับใส่ไปเลยเนาะ
โครงการต่อไปก็จัดสวนครับ
อยู่รุมผมบ่
ปลูกหญ้า
แล้วก็กล้วยนะ
กล้อง
ครับ
ปลูกหญ้านี่หมดแพกหมดหลายบ่นี่
เอาก็บ่ต้องปลูกผิดปานใดติ
อีหวันมันเป็นรับที่ทางยากเด้อ
บัดนี้เราก็ต้องเคลียร์พื้นใหม่แม่นบ่ให้มันเสมอกันจั่งปลูกแม่นบ่
บอกแม่ ไปก็ได้
บ่เคลียร์ก็ได้เด้แต่ว่าหม้องใดที่มันรุบแห้ง
บ่
แม่วันแต๋วเฮ็ดกับข้าวให้ตาก่อนแม่
เราก็กวาดใส่นะ หม้องโน้นหม้องหยังเราบ่ต้องปรับก็ได้
เอาแบบธรรมชาติเนาะ
โอ้
แคนสวัสดีครับก่อน
เออ
ในสลาไป
แคน แคน
เออมากินสิ กระเป๋าที่นั่งบักร้ายนี่
โอ้ของหลายเด้มาไหม
วิวบอกมันเลิกกี่ไปมันนั่นแหละ
โอ้เออเออพอดี
วิว
ฮะ
บอกมันเลิกกี่ไปมันนั่นแหละ
ไอ้ไปมัน
อ้าวว่าไปบอกอีอ้วน
ฝนครับพี่น้อง
ซื้อตีนยำตีนยังไม่วันสิมาตำตีนอยู่
ผู้ใด เออ
แล้วว่าจะมาตั้งตีนไก่
มาย่างมา เดินไปเดินไป ย่างไปเออ ไปย่างไป โอ้ โอ้ ขอบคุณแม่ครัวนะครับที่มาเก็บของให้เมื่อกี้นะครับ สุดยอดเลย ก็เลยให้กำลังใจไปอัน 2,000 แล้วก็ห่อกับข้าวกับน้ำครับแบ่งกันกิน น้ำอะไรก็ไม่สู้น้ำใจนะครับ ผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับ โซลาร์เซลล์ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง เจอกันใหม่นะครับผม อุ้ยอากาศไหม อันนี้จะปลูกหญ้าครับ เดี๋ยวรออีกนิดนึง ปลูกหญ้านะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ